สำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มขึ้นใน part ของการคำนวณในส่วนของสถิตินะคะคือ ค่ากลางที่เราจะพูดถึงค่ากลางจะมีอยู่ทั้งหมด3ค่าอันแรกคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือที่เราเคยได้ยินคำว่า x bar นะคะอันต่อไปคือมัธยฐานและอันต่อไปคือฐานนิยมในวันนี้เราจะมารู้จักค่าเฉลี่ยเลขคณิตกัน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรเขาบอกว่า เนี่ยอันเนี้ยเขาบอกเห็นไหมค่ากลางเนี่ยมีวิธีการหาหลากหลายอย่างก็คือ3แบบและมีข้อดีและข้อเสียที่ในการนำไปใช้มันไม่เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าสมมุติว่าแม่จะ หาค่าเฉลี่ยของเงินที่เราต้องจ่ายเวลาเราไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ย เราจะหาได้โดยวิธีอะไรใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือมัธยฐานหรือฐานนิยมอย่างเงี้ยหรือเราจะดูว่าแบบ ในการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้ค่ากลางตัวไหน เป็นตัวที่บ่งบอกว่าใครจะได้เป็นคณะกรรมการนักเรียนอะไรประมาณนั้นนะคะมันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ทีนี้อย่างที่แม่บอกนี่มี3ตัวนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานฐานนิยมตัวย่อเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ ตัวนี้เนี่ยก็คือ mean ก็คือ x bar นะคะอันนี้ median median ตัวย่อก็คือ med median นะคะ mode ก็ mod เลยถ้าเป็นตัวย่อนะคะสมมติเป็นสูตร เนาะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกนะคะ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราลอง สอบถามข้อมูลคุณครูและเพื่อนอันนี้เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงปิดเทอม นะคะเป็นเวลา3วัน2คืนระหว่างที่ไปเที่ยวนั้นมีค่าใช้จ่ายของแต่ละคน ทดลองจ่ายก่อน ก็คือที่จ่ายไปก่อนสำรองจ่ายไปก่อนแล้วค่อยเอามาหารกันทีหลังอย่างเงี้ย ครูอ้อมจ่ายไป 4,200 เพื่อนคนที่1จ่าย 5,500 เพื่อนคนที่2จ่าย 4,500 เพื่อนคนที่3จ่าย 3,700 เพื่อนคนที่4จ่าย 6,000 นะคะทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะคิดแล้วแบบเฉลี่ยกันทุกคนก็คือต้องจ่ายเท่าๆกันเพราะไปด้วยกันถูกไหม เขาก็เลยเอาค่าใช้จ่ายทุกคนที่ออกไปก่อนมารวมกันได้ 23,900 บาทแล้วก็ เอามาเฉลี่ยกัน นะคะครูทีนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอย่างเงี้ยอะนักเรียนคิดว่า อันนี้คิดตามยังไม่ต้องพูดถึงสูตรเลยคิดตามหลักความเป็นจริงหนูคิดว่าเราควรเอา 23,900 บาทไปทำอะไร
หารสี่ค่ะ
หารค่ะ
ใช่หารตอนนี้คนเรามีกี่คน5นะ5 5เพราะว่ามีครูด้วย เพราะฉะนั้นก็ควรจะเอาไปหาร 5 ถูกไหมลูก เหมือนตอนที่เราเรียนประถมเรารู้ว่าการแบ่งเท่าเท่ากันคือการหาร อันนี้ก็เหมือนกันสรุปแล้วคำว่าเฉลี่ยเฉลี่ยทุกคนจะต้องจ่ายเท่าเท่ากัน หรือทุกคนจะต้องได้เท่าเท่ากัน นั่นแปลว่า ควรจะเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนของข้อมูล ถูกไหมคะ อันนี้ข้อมูลมีทั้งหมด 5 ตัว หนูก็หาร 5อันนี้คือที่มาของสูตร เขาก็เลยบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยคือจำนวนที่ได้จากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนข้อมูล เรียกสั้นๆว่าค่าเฉลี่ยหรือว่า mean ถูกไหมอย่างอันเนี้ย เขาก็บอกว่าเอาทุกตัวมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลผลที่ได้เรียกว่าค่าเฉลี่ย ดังนั้นสรุปสูตรก็เลยบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็คือผลรวมข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด หรือเราอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n เราจะอ่านว่าซิกมาหรือในหนังสือบางหนังสืออ่านว่า summation ถ้าเกิดสมมติว่าในระดับที่สูงขึ้น ตอนนี้ อาจแม่จะขอเรียกมันว่าซิกมาก่อนแล้วกัน เพราะว่า ถ้าใครที่ไปเรียนข้างนอกมา คุณครูเขาน่าจะอ่านว่าซิกมาแต่จริงๆ ถ้าหนูเรียนในระดับสูงขึ้น ไม่ต้องสูงถึงมหาลัยก็ได้แค่ม.ปลาย มันจะโดนเปลี่ยนคำเรียกทันที เพราะจริงๆ ตัวนี้เขาชื่อว่า summation ตัวนี้นะ ทำไมถึงเรียกว่า summation เพราะว่า sum ถ้าเกิดสมมุติว่าใน Excel นะคะ ใครเคยใช้โปรแกรม Excel sum มันคือการรวม sum summation เนี่ย อันนี้อ่านว่า summation นะคะ summation มันคือผลรวม เนี่ย หรือเรา เอาเป็นว่าแม่จะเรียกตามปกติที่เขาเรียกกันไปก่อนว่า sigma x ส่วน n เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตมันจะมีตัว sigma จริงๆในสถิติค่ะ เพราะฉะนั้นชื่อเขาจะคนละชื่ออยู่แล้ว อันนี้คือสูตรของถ้าพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตหนูตั้งสูตรนี้ขึ้นมาเลยนะลูก แต่หนูต้องเข้าใจก่อนว่า sigma x คือผลรวมข้อมูลนะ n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะ โอเค ทีนี้ตัวอย่างที่1นะคะ นักเรียน 12 คนมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักเป็น 46.5 กิโลกรัม นักเรียนทั้ง 12 คนมีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัม ทำยังไง อย่างอันเนี้ยปกติแล้วเขาจะให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต แต่โจทย์ข้อนี้ค่ะ เขาให้ตัวค่าเฉลี่ยเลขคณิต คือเขาให้ ตัวเนี้ย ตัว x bar หนูมาแล้ว ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นรู้อะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือ n เนี่ย n เพราะฉะนั้นรู้อะไรก็ให้เอาอันนั้นไปใส่ในสูตร ดังนั้นข้อนี้ค่ะ เขาเลยไม่ได้ถามตรงๆ เขาอยากรู้ผลรวมของข้อมูลคือน้ำหนักรวมของทุกคน ก็เลยเอา 46.5 ที่เป็น x bar หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปใส่ตรงนั้น แสดงว่าหนูตั้งสูตรไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็ 12 คนคือจำนวนข้อมูล ดังนั้นหนูก็ใช้วิธีการแก้สมการลูก ย้าย 12 ที่อยู่ข้างล่างคือเป็นตัวหารขึ้นไปคูณอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นผลรวมของน้ำหนักนักเรียนทั้งหมดก็คือ 558 กิโลกรัม แต่เราจะไม่รู้นะว่าแต่ละคนหนักเท่าไหร่ เรารู้แค่ผลรวมทั้ง 12 คนเนี่ย เป็น 558 กิโลกรัมเท่านั้น นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ข้อมูลชุดหนึ่งมีข้อมูลอยู่ที่ 3 5 7 8 x 9 และ 10 ทีนี้ข้อมูลชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 7 จงหาค่า x แสดงว่าอันนี้เรารู้ว่าข้อมูลน่ะมันมี 7 ตัว นะคะ ข้อมูลมี 7 ตัว แต่ ไม่รู้ว่าตัวหนึ่งอ่ะที่เป็น x เนี่ยมันคืออะไร เราไม่รู้เราอยากจะหาข้อมูลตัวนั้น เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่า คะแนนของนักเรียน 7 คน นะคะ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 7 แต่ว่าคุณครูทำคะแนนหาย 1 คนเนี่ย คุณครูอยากรู้ว่าตัวที่หายคืออะไรอะไรประมาณเนี้ย เราก็เอามาใส่สูตรเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ 7 เป็นค่าเฉลี่ย ก็เอา 7 มาใส่ตรงค่าเฉลี่ยเลขคณิต เอาผลรวมข้อมูลมา 3 บวก 5 บวก 7 บวก 8 บวก x อันนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้ใช่ไหมลูก บวก 9 บวก 10 นะคะ เรารู้แค่ 6 ตัวก็ใส่ไป 6 ตัว ตัวที่เราจะหาก็ใส่ในตำแหน่งของผลรวมข้อมูลต้องใส่ไปด้วย จากนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูล หนูก็ย้าย 7 จากตัวหารไปคูณฝั่งนั้นได้ 49 นะคะ เอาตัวเลขที่เรารู้บวกกันได้ 42 จากนั้นเราก็ดำเนินการแก้สมการ เราก็จะได้แล้วว่า x ก็คือ 7 ก็คือข้อมูลที่หายไปอ่ะที่อยากรู้อ่ะก็คือ 7 นั่นเอง นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวตัวอย่างอื่นๆมีกี่ตัวอย่างอันนี้ก็อ๋อโอเค พูดตัวอย่างนี้ก่อน ตัวอย่างที่ 3 สินค้ามี 8 ชิ้น มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตของราคาเท่ากับ 12 บาท เมื่อเพิ่มสินค้าอีก 1 ชิ้น ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 11 บาท ถามว่าสินค้าที่เพิ่มเข้ามาราคาเท่าไหร่ เราก็ดู วิธีการหาราคาของสินค้า8ชิ้นมันก็คือ ผลรวมของราคาทั้งหมดถูกไหมคะ หารด้วยจำนวนชิ้นคือมี8ชิ้นเขาบอกค่าเฉลี่ยว่าเป็น12ใช่ไหมลูกนี่ไงค่าเฉลี่ยเท่ากับ12หนูก็ใส่ไปแสดงว่าผลรวมของราคาเท่ากับ12 8 9 16ผลรวมได้96นะทีนี้เขาบวกเพิ่มขึ้นมาอีก1ชิ้น อุ้ยอันนี้ทำไมมันโดดเขียนทับแม่เซฟทับไว้ ก็จะเป็น เขาแล้วโจทย์บอกอีกว่านี่นะโจทย์บอกอีกว่าถ้าเกิดเพิ่มอีก1ชิ้นค่าเฉลี่ยเป็น11บาทดังนั้นตัวที่เพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ นะคะอันนี้ก็ตั้งไว้เหมือนเดิมค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับผลรวมของราคาหารด้วยจำนวนสินค้าแต่อันนี้คือตัวที่เพิ่มเข้ามานะ เนี่ยค่ะอันนี้คือตัวใหม่ ตัวใหม่ผลรวมของราคาก็ยังเป็นอันเดิมแต่ว่าจำนวนสินค้าอันนี้แม่ขอเขียนใหม่นะลูก แม่ขอเขียนใหม่นะมาเป็นฝั่งนี้นะ มันก็จะได้ว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ x บาทเท่ากับผลรวมของราคาสินค้าถูกไหมคะนั่นก็คืออะไรคือ96เมื่อกี้บวกกับตัวที่เพิ่มเข้ามาแล้วตัวที่หารนะลูกมันคือจาก8ชิ้นก็ต้องเป็น9ชิ้น ดังนั้นค่าเฉลี่ยที่ให้มาคือ11เท่ากับ96บวก x ส่วน9ดังนั้นย้ายไปค่ะได้99เท่ากับ96บวก x อยากรู้ว่าตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเท่าไหร่ก็ย้าย96ไปลบแสดงว่า99ลบ6เหลือ3เนี่ย x เนี่ยเท่ากับ3เนี่ยค่ะก็จะได้แล้วได้ x เท่ากับ3ทีนี้เรามาดูใบงานของเราตัวนี้เป็นค่าเฉลี่ยเนาะ ใบงานเรื่องค่าเฉลี่ย ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันแล้วก็บางอันแม่จะให้เป็นการบ้าน ตัวนี้ จะอยู่ที่หน้า17นะคะใบงานที่4อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าจำนวน ผู้โดยสารของรถประจำทาง5คันนี่นะมี5คัน มีผู้โดยสารรถประจำทางจำนวน5คันเนาะ5คันจำนวนผู้โดยสารทั้งหมดที่นั่งในรถประจำทางก็คือต้องเอา41บวกด้วย35บวกด้วย36บวก39แล้วก็บวก34ได้ทั้งหมดกี่คนลูก บวกให้หน่อย 41บวก
185ค่ะ
185เนาะ โอเค185คนทีนี้อยากรู้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วผู้โดยสารนั่งในรถประจำทางกี่คนอันนี้เราจะเห็นว่าตอนแรกมันไม่เท่ากันแต่พอคำว่าโดยเฉลี่ยต้องเฉลี่ยให้
ค่ะ
มันเท่าๆกันเราก็เลยจะใช้สูตรค่าเฉลี่ยคือ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n เราก็จะได้ x bar เท่ากับผลรวมจำนวนคนคือ185หารด้วย จำนวนคันรถก็คือ5คันอ่ะได้เท่าไหร่ลูก
37ค่ะ
37ค่ะ
37ดังนั้นก็ได้แล้วค่ะ อันนี้185ก็ได้37คนโดยเฉลี่ยแล้วก็คืออาจจะดึงจาก41ไปหย่อนใส่คัน35ไปเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเนาะเกลี่ยเกลี่ยให้มันเท่าๆกัน อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเราก็ได้และอันนี้คือเราใช้สูตรเลย ต่อไป อ่ะ อันนี้จงเติมจำนวนลงในตารางให้สมบูรณ์อันนี้ให้เป็นการบ้านนะคะเดี๋ยวแม่พาทำ แม่ดูก่อน โอเค นี่ เดี๋ยวแม่ดูก่อนว่าแม่จะสั่งเป็น อันนี้น่าจะไม่ได้ทำด้วยกันหรอกลูกน่าจะเป็นเดี่ยวอะค่ะ อันนี้เป็นเลขโจทย์ อันนี้เป็นมัธยฐานแล้วอ่ะโอเค งั้นการบ้านแม่ให้เป็นหน้านี้หน้าเดียวนะคะ3ข้อที่เป็นเลขโจทย์ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะ อ๋อให้เป็นข้อ3ก่อนดีกว่าเดี๋ยวข้างล่างเมื่อกี้เดี๋ยวแม่มาพาทำสรุปการบ้านจะเป็นแค่หน้านี้หน้าเดียวนะคะหน้า18ข้อ3ใหญ่ ให้ แสดงวิธีทำคนที่ทำใน iPad นะคะหรือปริ้นนะคะให้แสดงวิธีการทำตรงข้างๆตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย ขอเป็นวิธีทำวิธีคิดสั้นๆเนี่ยตรงเนี้ย วิธีคิดแล้วก็ให้เขียนคำตอบตรงนี้นะคะส่วนใครที่ทำใส่สมุดก็บริหารจัดการหนูจะ เขียนลงมาข้างล่างก็ได้ก่อนที่จะตอบเนี่ยขอเป็นวิธีคิดนี่นะ เราจะเขียนทดก็ทดแบบให้แม่ดูรู้เรื่อง ซึ่งเขามีคำตอบให้เราแล้วแหละ ตรงเนี้ย เอาไปใส่ แต่เราก็แสดงวิธีคิดให้แม่ว่าจะตอบยังไงนะคะ ตัวอย่างดูได้จากเมื่อกี้ที่แม่ให้ อ่ะ ตัวนี้เป็นการบ้านนะเขียนไว้ก่อน แค่หน้านี้นะลูก แค่หน้านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเติมตารางให้สมบูรณ์ อันแรกข้อ1ค่ะ เขาให้มาเป็น 12 17 18 21 23 17 ผลรวมข้อมูลคิดมาให้แล้ว108 ทีนี้จำนวนข้อมูล จำนวนข้อมูลก็คือมี 1 2 3 4 5 6 ตัว ค่าเฉลี่ยเราก็ได้เลยก็คืออะไร ข้อ1คือ108 ถูกไหมลูก หารเท่าไหร่ลูก
หารหก
หารหก
โอเค x bar เท่ากับ108หาร6อ่ะ ช่วยกันคิดสิ
18ค่ะ
18 ได้ 18 เนี่ยค่ะ ต่อไปข้อ2 ผลรวมข้อมูลได้เท่าไหร่คะ
220ค่ะ
220 มีข้อมูลจำนวนกี่ตัวลูก
8ตัวค่ะ
8 ค่ะ
8 ตัว เพราะฉะนั้น x bar ก็จะเท่ากับ220 หาร 8 ได้เท่าไหร่
27.5ค่ะ
7.5ค่ะ
โอเค มีจุดได้ด้วยนะคะ 27.5 ต่อไปอันนี้ผลรวมข้อมูลได้เท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
เท่าไหร่นะลูก เท่าไหร่นะ
เปล่าค่ะ
อ๋อ
150ค่ะ
150 และจำนวนข้อมูลเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกมา 5 เนาะ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ย x bar ข้อนี้ก็จะอยู่ที่150 หาร 5 อันนี้หารได้ง่ายเลย ได้เท่าไหร่คะ
30ค่ะ
30 ค่ะ
3
30
อันนี้หารในใจได้เลย 30 ต่อไปอันนี้ข้อ 4 ผลรวมข้อมูลได้เท่าไหร่คะ
280ค่ะ
280 ข้อมูลมีกี่ตัวเนี่ย
7 ตัวค่ะ
7 ตัว โอเค เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 280 หาร 7 ก็จะได้เป็นอันนี้คิดในใจก็ได้
40ค่ะ
40 เนาะ 7 4 28 อ่ะ ข้อสุดท้าย ผลรวมข้อมูลได้เท่าไหร่คะ มีจุดทศนิยมด้วยนะ
92.8ค่ะ
92.8 จำนวนข้อมูลมี 4 ตัว
สี่ตัวค่ะ
อันนี้เขาคิดมาให้หนูแหละ ก็ได้ 92.8 หาร 4 เนี่ยเขาคิดมาให้แล้วลูกได้ 23.2 ดังนั้นโอเคเสร็จแล้วนะคะ หน้านี้ไม่ต้องทำนะคะ ไม่ต้องเขียนนะคะ เราไปทำหน้าที่แม่ให้เป็นการบ้านได้เลย ก็คือแค่ข้อ 3 ใหญ่หน้า 18 แค่นี้นะคะ จะมีทั้งหมดข้อ 3 ใหญ่มีทั้งหมด 4 ข้อย่อยนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อย่อย ส่วนข้อ 4 ข้อ 4 แล้วก็ใบงานนี้อีก 4 ข้อ เดี๋ยวแม่มาพาทำให้ดูในวันไหนอะในวันจันทร์หน้าเนาะเพราะว่าวันอังคาร วันนี้คือวันอังคาร แล้วก็วันพุธแม่ให้ทำงานนะคะ ก็คือการบ้านของเราก็จะเป็นแค่ข้อ 3 ใหญ่แค่นั้น 3.1 3.2 3.3 และ 3.4 นะคะ โอเค ตอนนี้มีเข้ามาทั้งหมด 38 คน มีใครลาไหมคะหัวหน้า เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน